Introducing the Mitsubishi Outlander P H E V, the world's first four-wheel drive.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับชัย S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถมานำเสนอให้เพื่อนๆฟังกันอีกแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับแอดได้ทำเรื่องราวสถานการณ์ของ nissan นะฮะไปให้เพื่อนๆเนี่ยฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วล่าสุดนะครับก็มีสถานการณ์ยานยนต์ในประเทศเนี่ยเรียกว่าทรุดหนักในรอบ สิบห้า ปีกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยข่าวเนี่ยเขาระบุว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยนะฮะกำลังจะก้าวผ่านการเป็นเดอะสตาร์นะครับหรือว่าดาวรุ่งไปแล้วนะครับ เรียกว่ากำลังเข้าสู่ยุคที่ตกต่ำที่สุดในรอบ สิบห้า ปีก็ได้นะครับ แล้วตอนนี้เขาบอกว่าหลังจากช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งนะฮะการก้าวขึ้นเป็นบัลลังก์ฐานผลิตรถยนต์ปิกอัพขนาด หนึ่ง ตันของโลกเนี่ยก็คือไทยเนี่ยทำมาได้แล้วนะครับ ตอนนั้นเนี่ยได้เพิ่มดีกรีความร้อนแรงในรถยนต์นั่งขนาดเล็กหรือว่า อีโคคาร์นะฮะซึ่งไทยเราเนี่ยได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับการส่งเสริม อีโคคาร์ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งกราฟในตอนนั้นเนี่ยยอดขายเนี่ยวิ่งเข้าไปแตะสูงสุดอยู่ที่ระดับ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบห้า คันนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะฮะ จากนโยบายโครงการรถคันแรกนะครับในปีนั้นนะฮะ ก่อนที่ตัวเลขในบ้านเราเนี่ยจะค่อยๆโดนเขย่าลงมานะฮะ จากหนึ่งล้านสี่เนี่ยเหลือประมาณหนึ่งล้านสามนะฮะในปีถัดมาแล้วก็ค่อยๆนะฮะลดลงมาเรื่อยๆนะครับจนเหลือประมาณ แปดแสนแปดหมื่น แล้วก็ เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะฮะแล้วก็ค่อยๆไล่เลียงลงมาเหลือ เจ็ดแสนหกหมื่น นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับตามลำดับนะฮะแล้วก็อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยเนี่ยมีการถูกกระตุ้นอีกครั้งจากมาตรการรถคันแรกนะฮะถูกปลดล็อกด้วยระยะเวลาการครอบครองถึง ห้า ปีนะครับ ซึ่งอุตสาหกรรมยานยนต์ก็กลับมาคึกคักอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะเรียกว่าวิ่งพุ่งทะยานกลับไป หนึ่ง ล้านคันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่านับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะในประเทศของเราเนี่ยก็เรียกว่ากลับเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงนะฮะยอดขายเนี่ยเริ่มที่จะต่ำลงเรื่อยๆนะฮะจากหนึ่งล้านคันเนี่ยเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะฮะแล้วก็ เจ็ดแสนห้าหมื่น แล้วก็มา แปดแสนสี่หมื่น นะครับแล้วก็ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น นะครับแล้วเมื่อดูจากตัวเลขโอกาสที่ตัวเลขยอดขายอย่างไม่เป็นทางการสิบ เดือนแรกของปีนี้เลยนะฮะจะถอยหลังกลับไปเป็นมียอดขายระดับที่ต่ำสุดในรอบ สิบห้า ปีนะครับมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยสื่อส่วนใหญ่นะครับก็บอกมาแล้วนะฮะว่าเรานะครับมีสิทธิ์ที่จะ ก้าวไม่ข้ามผ่าน หกแสน คันนะครับ โอ้โห เรียกว่าตอนนี้เนี่ยในประเทศเนี่ยยับเยินจริงๆนะฮะ ยอดขายเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ยอดขายส่งออกของค่ายญี่ปุ่นเนี่ยคอยมาช่วยพยุงไว้นะฮะ รับรองว่าตอนนี้นะฮะยอดขายของเราเนี่ยเน่าแน่ๆนะครับ หลังจากที่แอดได้ทำข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับ Mazda นะฮะ ซึ่งมีการปิดตัวของ dealer เป็นจำนวนมากนะฮะ รวมถึง Nissan นะครับ แล้วแอดก็จะมาวิเคราะห์อีกหนึ่งค่ายนะฮะ คราวนี้เป็นค่ายของญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Mitsubishi นะฮะ ว่า Mitsubishi ในประเทศไทยเนี่ยสถานการณ์ที่เป็นอย่างไรรวมถึงในต่างประเทศนะฮะ แล้ว mitsu เนี่ยก็เคยมีข่าวลือมาก่อนนะฮะว่าเขาจะยกเลิก การผลิต Mirage แล้วก็ Attrage นะฮะ ทำบรรดาลูกค้าที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างหนาวๆร้อนๆเลยนะฮะ เพราะว่าตอนแรกๆของพวกค่ายเชฟโรเลตนะฮะ ก็มีการยุติการผลิตบางส่วนออกไปนะฮะ ตรงนี้ตอนนั้นก็มากระแสข่าวใกล้ๆกับทางซูบารุแล้วก็ซูซูกิเลยนะฮะ คนก็เลยเริ่มที่จะกังวลนะฮะว่า Mitsubishi เนี่ยจะแพ้คนในประเทศไทยหรือว่าลูกค้าในประเทศไทยหรือเปล่านะฮะ ตอนนั้นนะฮะ mitsu เขาก็ออกมาบอกว่ายืนยันไม่มีแผนหยุดการผลิต Mirage แล้วก็ Attrage นะฮะในไทยจ่อลงทุน อี วี ด้วยซ้ำแล้วก็ Eco Car เพิ่มนะฮะ mitsu เขายืนยันออกมาแบบนี้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยไม่มีการหยุด Mirage แล้วก็ Attrage แต่อย่างใดนะครับ แล้วเขายังย้ำด้วยว่าปกติเนี่ยเขาจะส่งออกนะฮะกำลังการผลิตรถยนต์เนี่ยมากกว่า สี่แสน คันต่อปีนะฮะทำให้โรงงานผลิต Mitsubishi เนี่ยถือเป็นศูนย์กลางเลยนะครับที่ใหญ่ที่สุดนอกประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาให้ของเราเนี่ยใหญ่รองจากประเทศญี่ปุ่นของเขาเลยนะครับในการผลิตรถยนต์ออกไปนะฮะซึ่งมีการส่งออกรถยนต์มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการผลิตไปยังทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะฮะตรงนี้เขาก็กล่าวเป็นในๆว่าถึงแม้ยอดขายในประเทศจะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะแต่ว่า Mitsubishi เนี่ยเขาก็ยังมีอำนาจในการส่งออกไปยัง หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศอยู่ดีนะฮะแล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ออกมาจากประเทศไทยของเรานี่เองนะฮะซึ่งเรียกว่าถึงแม้รัฐบาลไทยจะไม่ได้มีการส่งเสริมรถญี่ปุ่นอย่าง Mitsubishi ดีเท่ากับรถ อี วี นะฮะแต่ว่าเขาก็ยังมีอำนาจในการส่งออกไปนอกประเทศได้อยู่ดีนะฮะโดยอาศัย ประเทศไทยนะฮะในการผลิตชิ้นส่วนแล้วก็ส่งออกไปนอกประเทศนั่นเองนะครับ แล้ว mitsu นะครับที่แหลมฉบังเนี่ยก็เคยมีข่าวคราวเกี่ยวกับการเลิกจ้างพนักงานเหมาแรงงาน สี่ร้อย คนนะฮะที่จังหวัดชลบุรีนะครับเขาประกาศจ้างพนักงาน subcontract นะฮะ สี่ร้อย คนแล้วก็บอกเลิกจ้างคนเหล่านั้นนะฮะเหลือไว้เพียงพนักงานประจำสายการผลิตด้านประธานกลุ่มสหภาพแรงงานภาคตะวันออกเรียกร้องให้กระทรวงแรงงานแก้ปัญหานะครับซึ่งเรียกว่าเรื่องราวของ Mitsubishi เนี่ยก็มีปัญหาอีกค่ายหนึ่งของญี่ปุ่นเหมือนกันนะแต่ว่าปัญหานั้นอาจจะไม่ได้ใหญ่หลวงเท่ากับ Mazda กับ Nissan เพราะว่า Mitsubishi เนี่ยเขาเน้นส่งออกไปต่างประเทศนั่นเองนะฮะเดี๋ยวแอดจะพาไปส่องยอดขายนะฮะของ Mitsubishi ครึ่งปี Mitsubishi เนี่ยยอดขายได้กี่คันนะครับเอาคร่าวๆก่อนนะฮะ Mitsubishi เนี่ยจะขายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด คันนะครับเรียกว่า อยู่ที่ประมาณอันดับ ห้า นะครับ ก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะฮะ เรียกว่าแพ้ byd ไปแค่นิดเดียวที่เป็นอันดับ สี่ นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับ Toyota กับ Honda ก็เรียกว่าโดนทิ้งห่างอยู่พอสมควรนะฮะ รวมถึง Isuzu ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอายอดขายของ Mitsubishi เนี่ยในตอนนี้นะฮะที่ได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าคันนะฮะ เอามาเปรียบเทียบกับยอดขายปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงธันวาคมนะฮะ Mitsubishi เนี่ยขายได้ถึง สามหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบแปด คันนะครับ โอ้โห เรียกว่าท่านผู้ชมก็คิดดูนะฮะ ตอนนี้ก็เรียกว่าเลยตุลาคมมาตอนครึ่งเดือนแล้วนะฮะ แต่ว่า Mitsubishi เนี่ยเพิ่งขายได้แค่ หมื่นหกพัน กว่าคันเท่านั้นนะฮะ โอ้โห เรียกว่ายอดขายเนี่ยไม่น่าจะทำได้ถึง สามหมื่นสองพัน แล้วนะฮะ แต่ว่าก็ยังมีมหกรรมมอเตอร์โชว์อยู่นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะฮะว่า Mitsubishi เนี่ยจะมีกลยุทธ์อะไรออกมาบ้างนะฮะ หลังจากที่มีกระแสข่าวลือในด้านลบออกมาเหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องราวของการปิดศูนย์นะครับ Mitsubishi เนี่ยก็มีเรื่องมีราวบ้างเหมือนกันนะฮะ มีคนเนี่ยเคยมาโพสต์ถามในพันทิปนะครับว่าทำไมศูนย์ mitsu เนี่ยปิดเยอะจังนะครับ แอดก็จะหยิบมาแล้วมาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับว่าจริงหรือไม่นะครับ เขาก็บอกว่าช่วงนี้ได้ข่าวจากพนักงานศูนย์รถ mitsu แถวบ้านแจ้งลูกค้าเรื่องปิดศูนย์รถ mitsu ล่าสุด ศูนย์แถวนวมินทร์ก่อนหน้านี้ก็ศูนย์เลียบทางด่วนและศูนย์รามอินทราอีก ปิดจนงงนะครับ โอ้โห เรียกว่าเยอะเหมือนกันนะฮะ ว่าจะหาใช้บริการที่ไหนใกล้บ้านดี เกิดอะไรขึ้นกับศูนย์ mitsu ปัญหาหลักก็คือบริการหลังการขายถ้าศูนย์บริการน้อยลง หายาก จะใช้บริการที่ต้องจองคิวเป็นอาทิตย์ ใครจะออก mitsu แนะนำให้เช็คเรื่องศูนย์บริการก่อนดีกว่านะ โอ้โห ก็ถือว่าปิดหลายศูนย์เหมือนกันนะฮะ จากที่เขาเล่าๆมานะครับ มีคนหนึ่งเขาก็มาตอบนะครับว่าขายได้น้อยก็คงปิดเพื่อลดต้นทุนนะครับหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าศูนย์ nissan ก็ปิดเยอะนะ โอ้อย่างที่แอดเคยเล่าให้ฟังนะฮะ ตอนนี้ที่จังหวัดที่ผมอยู่ไม่มีศูนย์ nissan เลย ศูนย์แรกปิดตัวไปแล้ว ศูนย์ที่สองก็เปิดได้ไม่นานก็ปิดตัวไปอีก และเท่าที่ขับรถผ่านไปหลายที่ผมเห็นศูนย์ nissan ทิ้งร้าง แต่บางศูนย์ก็เปลี่ยนไปขายยี่ห้ออื่นสงสัยไม่นานคงจะสูญพันธุ์นะครับ โอ้โห เขาบอกว่าแต่ที่ผมเห็นเปิดกันเยอะจะเป็นศูนย์บริการของรถยนต์ไฟฟ้าค่ายจีนนะครับ โอ้โห อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกความคิดเห็นหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเขาก็บอกว่าบางศูนย์โดนเอาที่คืน Honda ก็ สองสาม ที่นะ เห็นคนเยอะมากแต่ดันปิดนะครับ ค่ายจีนเงินเยอะ แต่ผมไม่เห็นศูนย์บริการในกทมเยอะมากเท่าไหร่นะครับ อีกคนนึงแล้วกันนะฮะเขาบอกว่าตัวแทนจำหน่ายนั้นจริงๆ มีหลักๆอยู่ไม่กี่เจ้า เขามีโชว์รูมและศูนย์บริการอยู่หลายสาขา ก็คงอาจเลือกปิดบางสาขาไปขายยี่ห้ออื่นที่เข้ามาใหม่นะครับ อีกคนนึงแล้วกันนะฮะเขาบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ซื้อรถใหม่ป้ายแดงมาใช้หนึ่งคันเราเข้าศูนย์กี่ครั้งปีละหนผมเลยให้สิบครั้งเข้าศูนย์ระยะทุก หนึ่งหมื่น กิโลในระยะเวลาสามปีพ้นระยะเวลา warranty หลายๆคนก็มักไปหาอู่นอกกันจะมีสักกี่คนที่ยังเอารถเข้าศูนย์ต่อก็มีบ้างที่เอาเข้าอู่นอกบ้างเข้าศูนย์บริการบ้างในกรณีที่ไม่ไว้ใจอู่นอกนะฮะคนนี้เขาก็พูดในแนวว่าศูนย์บริการในอนาคตอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะฮะแต่ในมุมมองของแอดเนี่ยศูนย์บริการก็ยังจำเป็นอยู่นะฮะในกรณีที่เป็นการดูแลรถในกรณีที่รถยังอยู่ใน warranty เนี่ยศูนย์เขาควรที่จะดูแลรถให้เรานะฮะถ้าให้อู่นอกที่ไม่มีความรู้ไม่มีการอบรมเรื่องช่างเทคนิคบริการมาแล้วก็มาดูแลรถเราเนี่ยแอดว่ามันจะดีเหรอฮะมันควรจะเป็นศูนย์บริการที่ได้รับการอบรมจากประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่านะฮะชิ้นส่วนหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆเขาก็ได้รับการถ่ายทอดมาโดยตรงนะยังไงความคิดเห็นตรงนี้เนี่ยแอดมองว่ายังไม่เห็นด้วยมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับถ้ามองดูแล้วเนี่ย Mitsubishi เนี่ยก็มีตัวความหวังอยู่สองรุ่นนะรุ่นอื่นเช่นพวก Attrage หรือว่า Mirage เนี่ยก็น่าจะเป็นรถที่มาช่วยประคองไว้แค่นิดหน่อยนะฮะไม่ได้มากเพราะว่ายอดขายแค่หลักร้อยเท่านั้นนะฮะส่วนในเรื่องราวของ Mitsu Triton นะฮะที่เพิ่งออกมาใหม่เนี่ยเรียกว่ายอดขายเนี่ยทำได้อย่างน่าผิดหวังเลยนะฮะเพราะว่ามีหลายๆคนนะฮะก็ยังไม่ค่อยถึงกับรู้สึกชอบกับรูปทรงของไททันรุ่นนี้นะฮะเขาหาว่าไททันรุ่นนี้อาจจะไม่ค่อยถูกจริตของคนไทยมากเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าในเรื่องของรูปร่างรูปทรงความชอบเนี่ยก็จะเป็นความชอบของส่วนบุคคลนะอันนี้แอดก็ไม่สามารถที่จะมาวิจารณ์อะไรได้มากนักนะยังไงก็ไม่สามารถที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรได้นะฮะแต่ว่าก็มีคนนะฮะถึงขนาดเข้าไปใน Facebook นะครับเขาก็บอกว่าในเฟซเนี่ยใครๆก็บอกว่าขี้เหร่โดนบูลลี่ว่าไม่สวยหน้าตาออกแบบว่าไม่ได้เรื่องแต่ทำไมเวลาขับไปไหนมาไหนมีแต่คนมองจอดปั๊มบางคนก็ลงมาดูมาทักนะฮะอันนี้เขาก็บอกว่าหลายๆคนก็บอกว่าไททันรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะดูแล้วไม่ได้สวยมากนะฮะแต่ว่าคนนี้เขาก็ยังบอกว่า เป็นไททันที่ยังดูดีอยู่นะมองของแอดเนี่ยแอดก็รู้สึกว่าเฉยๆนะฮะก็ไม่ได้รู้สึกว่าว้าวอะไรมากนะครับโดยเฉพาะยอดขายของไททันนะฮะถ้าเกิดเรามาดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าทำได้น่าผิดหวังมากนะฮะเมื่อเทียบกับเจ้าตลาดเนี่ยอันดับหนึ่งก็เป็น Toyota นะฮะอันดับสอง Isuzu ใช่ไหมครับอันดับสาม Ford อันดับสี่ก็ยังเป็น Toyota นะฮะแต่ว่าอันดับที่ห้าเนี่ย Mitsubishi Triton นะตรงนี้เนี่ยไททันทำได้แค่ห้าร้อยสี่สิบแปดคันเท่านั้นนะฮะเรียกว่ายังไม่ถึง หนึ่งพัน คันเลยนะฮะเรียกว่า มองแล้วเนี่ยก็ดูน่าผิดหวังจริงๆนะสำหรับ Mitsubishi Triton ตามที่หลายๆสื่อในเน็ตเนี่ยเขาบอกเลยนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าอันตรายมากขึ้นนะฮะเพราะว่าล่าสุดเมื่อวานนี้เองนะฮะก็มี Mazda นะครับเขาได้ออกกระบะตัวใหม่ออกมานะฮะซึ่งรูปร่างหน้าตานะฮะชาวเน็ตเขาพูดไปในทิศทางเดียวกันเลยนะว่าสวยนะฮะแล้วคราวนี้ Mazda กลับมาเอาจริงเหมือนกันนะฮะซึ่งเรียกว่า ทำได้ดีนะฮะรูปร่างรูปทรงเนี่ยมีบางคนบอกว่าไฟหน้าเนี่ยเหมือน ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยคล้ายๆ Mazda สอง นะฮะเรียกว่าทำได้ดูดีขึ้นพอสมควรนะฮะแล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งมาขายนะก็คือ Geely Ridala นะครับซึ่งถ้าเกิดทั้งสองตัวเนี้เป็นคู่แข่งของทาง Mitsubishi Triton เพิ่มเติมแล้วเนี่ย Mitsubishi ก็ยังสามารถยืนอยู่ในตลาดได้ยากขึ้นไปอีกนะฮะตรงนี้แอดมองว่ามันเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคนะฮะไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาที่อาจจะยังไม่ถูกใจคนไทยมากนักนะฮะแล้วก็ยังมีกระบะคู่แข่งเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับ แล้วตัวแบกที่แอดพูดไว้ในตอนต้นก็คือ Mitsubishi Xpander นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น Mini เอ็ม พี วี นะฮะยอดขายเนี่ยเอาชนะ Toyota ได้เลยนะครับแต่ว่า Toyota Veloz ตัวนั้นเนี่ยได้ข่าวว่ามันมีปัญหาอยู่พักหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของการเรียกคืนรถนะครับแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาชะงักการขายไปช่วงหนึ่งนะครับซึ่งเรื่องราวของเจ้า Xpander เนี่ยแอดไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวแบกทำยอดขายได้ดีไปแค่ไหนนะครับเพราะว่าราคาของมันเนี่ย เจ็ดแปด แสนนะฮะก็จะไปชนกับพวก neta X นะฮะหรือว่า Atto สาม หรือว่าพวก บี เอส ยู วี ของค่ายจีนนะฮะซึ่งเรียกว่ามันเยอะไปหมดเลยนะฮะก็ต้องไปสู้กับเหล่านั้นอีกนะฮะไม่แน่ใจว่าตัวแบกทั้งสองตัวไม่ว่าจะเป็น Xpander หรือว่า Mitsubishi Triton เนี่ยจะสามารถยืนระยะช่วย Mitsubishi ได้มากแค่ไหนนะครับตรงนี้เนี่ยแอดมองว่าถ้าเกิดไม่มียอดส่งออกมาช่วย Mitsubishi เนี่ย Mitsubishi ท่าทางจะลำบากนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ในต่างประเทศนะฮะล่าสุดก็เหมือนกันนะฮะก็คือ มีแบรนด์ Mitsubishi นะครับตัดสินใจปิดโรงงานและถอนตัวจากประเทศจีนกันเลยทีเดียวนะครับนิเคอีเอเชียนะครับเขาเคยรายงานว่า Mitsubishi Motors เนี่ยก็ตัดสินใจถอนตัวจากการผลิตรถยนต์ในจีนนะฮะและเขาบอกว่าได้เริ่มการเจรจาขั้นสุดท้ายกับ Automobile Group หรือว่า เจ เอ ซี นะฮะของจีนนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยมีบอกมาแล้วว่าเขาจะประกาศยุติการดำเนินการในประเทศจีนนะฮะพร้อมปรับโครงสร้างธุรกิจและปลดพนักงานทั้งนี้ช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาฝ่ายบริหารและผู้ถือหุ้นได้พยายามอย่างสุดความสามารถแล้วนะฮะในการประคับประคองสถานการณ์นะฮะแต่สภาพตลาดและความต้องการของลูกค้าหันมาสนใจในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับทำให้ยอดขายของ Mitsubishi เนี่ยลดลงจนถึงขนาดว่าตัดสินใจที่จะออกจากประเทศจีนนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าลำบากของ Mitsubishi มากขึ้นนะครับซึ่งถ้ามาเปรียบเทียบกับพี่ใหญ่อย่าง Toyota นะฮะซึ่ง Toyota เนี่ยแอดจำได้ว่าถ้าเกิดทำยอดขายในประเทศจีนเนี่ย Toyota จะทำได้อยู่ประมาณอันดับสามนะฮะเรียกว่า Toyota เนี่ยแข็งแกร่งพอสมควรนะฮะขนาดเป็นค่ายญี่ปุ่นซึ่งเรียกว่าไม่ถูกกับแบรนด์จีนนะฮะเขายังสามารถไปทำอันดับได้ประมาณอันดับหนึ่งถึงสิบได้นะฮะแล้วก็ Honda เนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณอันดับเจ็ดอันดับแปดนะครับแต่ว่า Mitsubishi เนี่ยทนกระแสของรถไฟฟ้าของรถ อี วี ในประเทศจีนไม่ไหวนะจนต้องขอถอนตัวถอนทัพจากประเทศจีนในที่สุดนะฮะตรงนี้ก็ต้องมาตามกันต่อไปนะฮะว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ย Mitsubishi นะครับจะสามารถยืนอยู่ในตลาดประเทศไทยได้หรือไม่นะฮะแต่ว่า ล่าสุดเห็นมีข่าวว่าจะเตรียมนำเข้ารถมาขายเพิ่มเติมนะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็น Mitsubishi X-Force หรือเปล่านะ เอาเข้ามาขายในแอดว่าเหมาะมากเลย เพราะว่าในตลาด บี เอส ยู วี เนี่ยเด่นๆของ Mitsubishi เนี่ยยังเรียกว่าแทบหาไม่เจอเลยนะที่จะมาแข่งกับเพื่อนๆนะฮะซึ่งเรียกว่า segment ตรงนี้มันเข้มข้นมากๆเลยนะฮะแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับ Mitsubishi บ้างนะครับว่าจะสามารถยืนระยะในประเทศไทยได้หรือไม่นะครับถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ให้แอดได้นะครับถ้าแอดว่างแอดก็จะเข้าไปคุยด้วยนะครับวันนี้แอดฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้ววันนี้แอดลาไปนะครับสวัสดีครับ